มีอะไรใหม่กับการทำพาสปอร์ตปีนี้ที่สามารถ walk in แล้วก็รับเล่มได้เองแล้วไปอัปเดตกัน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ชบาด้วยนะคะ พาสปอร์ตหรือหนังสือเดินทางเป็นเอกสารที่รับรองสัญชาติและแสดงข้อมูลสำคัญของเรานะคะ ที่เราต้องพกติดตัวไปเสมอเมื่อต้องออกนอกประเทศ ปีนี้หลายคนเริ่มกลับมาเดินทาง บางคนวางแผนไว้แล้วว่าจะเดินทางแต่ลืมเช็คพาสปอร์ตของตัวเองว่าหมดอายุหรือเปล่า หรือใกล้หมดอายุหรือยัง วันนี้ใครที่จะทำพาสปอร์ตใหม่ หรือจะต่อเล่มพาสปอร์ตมาฟังอัปเดตกับน้องชบากันก่อนนะคะ อย่างแรกนั่นก็คือเอกสารที่ต้องเตรียมสำหรับการทำพาสปอร์ตสำหรับผู้ที่มีอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป นั่นก็คือบัตรประจำตัวประชาชนค่ะ และหลักฐานการเปลี่ยนชื่อและนามสกุล ถ้าหากมีการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ตรงกับบัตรประชาชนนะคะสำหรับใครที่ต้องการจะต่ออายุพาสปอร์ตต้องนำพาสปอร์ตเล่มเดิมติดมาด้วย แต่ถ้าหากทำพาสปอร์ตเล่มเดิมสูญหายไป ก็ให้ไปแจ้งความ แล้วนำใบแจ้งความฉบับจริงมานะคะ และสำหรับผู้ที่ยังอายุไม่ถึง ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ ถือว่ายังไม่บรรลุนิติภาวะ หากต้องการที่จะทำหนังสือเดินทาง ต้องมีบัตรประชาชนของบิดามารดามาประกอบด้วย รวมถึงบิดามารดาต้องไปแสดงตัวตน เพื่อลงนามยินยอมให้ผู้เยาว์ทำหนังสือเดินทางได้สำหรับขั้นตอนการยื่นขอพาสปอร์ตนะคะ เมื่อเพื่อนๆไปถึงสำนักงานหนังสือเดินทางแล้ว ก็ให้ไปรับบัตรคิวเป็นอันดับแรก หรือเราอาจจะสามารถลงทะเบียนจองคิวทำพาสปอร์ตล่วงหน้าผ่านระบบออนไลน์เพื่อความรวดเร็วมาก่อนก็ได้นะคะ หลังจากนั้นให้ไปแสดงบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริง พร้อมหลักฐานอื่นๆที่ได้นำมา ปีนี้เรียกได้ว่ามีการเก็บอัตลักษณ์ตัวตนส่วนบุคคลมากขึ้นนะคะ นั่นก็คือต้องไปวัดส่วนสูง เก็บลายนิ้วมือ ถ่ายรูปหน้าตรงที่ไม่สวมหมวก ไม่สวมแว่นตา และมีการบันทึกภาพม่านตา ใครที่ใส่คอนแทคเลนส์มา ควรใส่เป็นคอนแทคเลนส์แบบใสเท่านั้นนะคะ เพื่อให้สามารถบันทึกภาพม่านตาได้ตามธรรมชาติ และสุดท้ายก็ไปชำระค่าธรรมเนียมค่ะ สามารถแจ้งได้ว่าจะรับพาสปอร์ตด้วยตนเอง นั่นก็คือใช้เวลา หนึ่งถึงสอง วันทำการ หรือให้จัดส่งทางไปรษณีย์ โดยกรุงเทพและปริมณฑลจะจัดส่งทางไปรษณีย์ สองถึงสาม วันทำการ ส่วนต่างจังหวัดก็จะใช้เวลาประมาณ สามถึงห้า วันทำการค่ะ ทีนี้มาดูวิธีการลงทะเบียนจองคิวทำพาสปอร์ตล่วงหน้าผ่านระบบออนไลน์นะคะ ง่ายๆมากๆ ซึ่งปัจจุบันนี้สามารถลงทะเบียนได้ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท คิว passport ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช หรือเพื่อนๆอาจจะสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าคลิปของน้องชบาก็ได้นะคะ ซึ่งการลงทะเบียนผ่านระบบออนไลน์นั้น จะสามารถตรวจสอบสถานะคิวล่าสุดของแต่ละสำนักงานหนังสือเดินทางสาขาต่างๆได้ มีจำนวนคิวที่รอกี่คิว รวมถึงสามารถเช็ค location ของสำนักงานได้ว่าอยู่ตรงไหนอยู่ที่ไหน เปิดปิดกี่โมง เหมาะมากๆสำหรับคนที่จัดการเวลาได้ วางแผนล่วงหน้าได้ หรือคนที่เดินทางมาจากจังหวัดอื่นๆ ก็ไม่อยากให้เสียเวลารอนาน เช็คให้ชัวร์ก่อนไปทำจะดีกว่า หากเราไม่สามารถไปรับบริการได้ตามวันเวลาที่เราได้นัดหมายไว้ก่อนล่วงหน้าแล้ว เราก็สามารถจองคิวใหม่ได้ในวันถัดไปอีกครั้งค่ะ ขั้นตอนนั้นก็ง่ายแสนง่าย ลำดับแรกให้เพื่อนๆเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คิวพาสปอร์ต ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ซึ่งสามารถจองคิวล่วงหน้าได้ไม่เกิน สามสิบ วันนะคะ แล้วให้เราไปเลือกพื้นที่ที่ต้องการเข้ารับบริการว่าเป็นในประเทศไทยหรือต่างประเทศ หน้าถัดไปจะเป็นการที่เราต้องกรอกรายละเอียดข้อมูลส่วนตัว เบอร์โทรศัพท์ที่ใช้ในการติดต่อ เลขที่บัตรประชาชน อีเมล ชื่อนามสกุลที่อยู่เพื่อเข้าสู่ระบบ แล้วให้เราเลือกพื้นที่ที่เราต้องการไปทำพาสปอร์ต ซึ่งมีทั้งในกรุงเทพมหานคร แล้วก็ภูมิภาคต่างๆด้วย เมื่อเราเลือกแล้ว เว็บจะโชว์ให้เราเลือกสำนักงานหนังสือเดินทางในเขตพื้นที่นั้นๆ เราก็จะเลือกวันเวลาที่เราต้องการเข้าไปใช้บริการได้ค่ะ สุดท้ายจะเป็นเลือกวิธีรับเล่มพาสปอร์ตฉบับจริง ว่าเราต้องการมารับด้วยตนเอง หรือให้จัดส่งทาง อี เอ็ม เอส ซึ่งมีค่าจัดส่งอยู่ที่ สี่สิบ บาทต่อเล่ม จากนั้นเว็บไซต์จะให้เราใส่ข้อมูลบุคคลที่ติดต่อได้ในกรณีฉุกเฉิน แล้วให้เรากดยืนยันต่อไป เว็บไซต์จะปรากฏรายละเอียดให้เราตรวจสอบทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งก่อนกดยืนยัน ซึ่งเมื่อยืนยันเรียบร้อยก็จะปรากฏรหัส หก หลักเป็นรหัสอ้างอิง ที่เราต้องจดบันทึกไว้ เพื่อใช้ในการเช็คหรือเปลี่ยนแปลงคิวที่จองได้ ง่ายใช่ไหมล่ะคะทีนี้มาดูค่าธรรมเนียมในการทำพาสปอร์ตกันบ้าง ซึ่งค่าธรรมเนียมตอนนี้นะคะ สามารถโอนเงินได้ แต่ถ้าหากใช้บัตรเครดิตก็จะมีค่าธรรมเนียมบัตรเครดิตเพิ่มเติมขึ้นมา สำหรับพาสปอร์ตอายุที่ไม่เกิน ห้า ปีนะคะ เล่มปกติตอนนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท และมีแบบเล่มด่วนอยู่ที่ สามพัน บาท นั่นก็คือสามารถรับเล่มได้ในวันเดียว และพาสปอร์ตอายุไม่เกิน สิบ ปี ค่าธรรมเนียมจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท และเล่มด่วนจะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทค่ะ หากใครต้องการทำพาสปอร์ตแบบด่วนนะคะ สามารถทำได้ที่ทุกสำนักงานหนังสือเดินทางก่อน สิบเอ็ด โมง และก็รับเล่มได้ในวันเดียวกัน แต่จะต้องไปรับเล่มที่กรมการกงสุลแจ้งวัฒนะที่เดียวเท่านั้นนะคะ เมื่อเราทำหนังสือเดินทางเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เรามาดูวิธีการรับเล่มหนังสือเดินทางกันบ้างนะคะ ปีนี้เราสามารถรับเล่มหนังสือเดินทางได้ด้วยตนเองแล้ว ไม่ต้องรอการจัดส่งด้วยไปรษณีย์ค่ะ แต่ต้องไปรับเล่มด้วยตนเอง เฉพาะที่กรมการกงสุลแจ้งวัฒนะเท่านั้นนะคะ กรณีที่จะมารับพาสปอร์ตด้วยตนเอง ก็ให้นำใบรับเล่มหนังสือพาสปอร์ตฉบับจริง พร้อมด้วยบัตรประจำตัวประชาชนฉบับจริงมารับค่ะ แต่ถ้าเราไม่สะดวกที่จะเดินทางมารับหนังสือเดินทางด้วยตนเอง เราก็มอบอำนาจให้คนอื่นมารับแทนได้นะคะ โดยจะต้องนำใบรับเล่มหนังสือเดินทางฉบับจริง ซึ่งด้านหลังเราต้องระบุการมอบอำนาจ เซ็นไว้ด้วย พร้อมด้วยสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของเราหรือผู้มอบอำนาจนะคะ พร้อมลงนามรับรองเอกสารมา แล้วก็บัตรประจำตัวประชาชนฉบับจริงของผู้ที่จะไปรับหนังสือแทนนั่นเองค่ะ ส่วนในกรณีที่เราไม่อยากจะไปรับเอง รับด้วยตนเองที่กรมการกงสุล เราสามารถให้จะส่งหนังสือเดินทางผ่านทางไปรษณีย์ได้นะคะ ใครที่ขอรับหนังสือเดินทางที่ชำระค่าส่งไปรษณีย์แล้ว ต้องมีผู้รอรับหนังสือเดินทางณที่อยู่ตามที่เราระบุสำหรับการจัดส่งไปรษณีย์นะคะ ขอย้ำ มิฉะนั้นแล้วหากไปรษณีย์ตีกลับ คุณจะต้องติดต่อขอรับด้วยตนเองที่กรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศเท่านั้นนะคะ หรือต้องเสียค่าไปรษณีย์ใหม่เพื่อจัดส่งอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งทางกองหนังสือเดินทางนั้นบอกไว้ว่าจะทำลายหนังสือเดินทาง ถ้าหากเราไม่ติดต่อไปรับเล่ม หรือไม่ไปรับเล่มตามที่กำหนดภายในระยะเวลา เก้าสิบ วัน ดังนั้นเพื่อนๆไปทำแล้ว อย่าลืมไปรับเล่มภายในระยะเวลาที่กำหนดนะคะสำหรับผู้ที่สนใจจะทำพาสปอร์ตหรือต่ออายุพาสปอร์ตชบาก็รวบรวมสถานที่ทำพาสปอร์ตในกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็ต่างจังหวัดไว้ให้ท้ายคลิปนี้แล้วนะคะ ติดตามแคปดูกันได้เลย
ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องชบาด้วยนะคะ